สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา plaza
แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย
วันนี้สิคะ มาดามมดมีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอค่ะ ซึ่งคำคำนั้นคือคำว่า เฮ้ยคือบ้า เฮ้ยคือบ้า ใช้พูดตอนเห็นหรือว่าได้ยินอะไรมา และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดี ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นไปชมสถานการณ์ตัวอย่างเลยค่ะ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเพื่อนสองคนกำลังคุยกันอยู่ค่ะ พี่สมัยเธอรู้อะไรปะเธอรู้จักมาดามมดปะเธอตัวจริงเขาใส่วิกเธอรู้ปะฉันเคยเห็นครั้งหนึ่งเขาถอดวิกออกฉันเห็นสมองเขาเลย สมองกลวงมากไม่มีอะไรเลยคือตั้งแต่นั้นมาฉันกลัวคนใส่วิกมาตลอดเลยอะฉันมีอะไรจะบอกเธอ เฮ้ยคือบ้า สถานการณ์ที่สองค่ะ สมมติว่าดิฉันกำลังอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะ สองหนึ่งสอง
สองสองสี่สองสามเป็นอะไรสองสี่ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงดังมากในห้องสมุดนะรำคาญนะ โอ้ย โอ้ย อะไรกันนี่ห้องสมุดนะเธอยังมาเปิดเพลงตืดๆเหรอ เฮ้ยคือแบบ รายการมีสาระมากเลย สำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทาง playchannel สวัสดีค่ะ